ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel เช่นเดิมเช่นเคยครับ วันนี้ครับเป็นภารกิจเล่นน้ำหาปลาจักหน่อยนึงครับ
แก้ฮ้อน
แก้ฮ้อน
<laughs>
ฮ้อนหลายเพิ่นว่า หาเล่นน้ำจักคราวก่อนจังว่า นี่ครับ ลงน้ำจักหน่อยนึง ปลามีตัวใหญ่ๆ นี่กำลังกักดังหน่อยนึงครับ เพื่อที่บ่ให้ปลามันแล่นหนีเข้าไปในหลืบเนาะ <laughs> นะครับ ติดตามรับชมกัน สิคือสิหมานบ่หมาน รอบนี้ละบาดนี่ กำลังกักดังหน่อยนึง อย่าลืมเหยียบตีนด้วยล่ะ เอา หนึ่ง สอง ไป สวบ นาน <laughs> เบิ่งเด้อ อีกคือบ่คือครับ <laughs> สวบ โอ้ งืดหลาย ครับ ผลงาน นิล บักใหญ่เลยครับนี่ บาดเดียวเลยเนี่ย บาดเดียวเลยเนี่ย ขึ้น โต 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 มา ปลาเข็งก็ใหญ่ๆ ปลาเข็ง ปลาเข็ง มาครับ มาแล้ว มาแล้วแต้มหนึ่ง มาแล้ว มาแล้วแต้มหนึ่งครับ นี่ นี่ ออกได้บ่ล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ มันคือแกะยากครับลุงตา ตัวเดียวเลยบ่
หนึ่ง สอง ชวบ นาน เฮ้ย บักใหญ่เลยครับ เบิ่ง เบิ่งพี่ โอ้ อย่าหลุดมือนะ อย่าหลุดมือนะ <laughs> หลุดมือนี่แย่เลยเนี่ย <laughs> บักใหญ่เลยครับ บักใหญ่เลย อักเลยเนี่ย โต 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 โชว์ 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 นี่ครับผลงาน แต้มที่ 3 ครับ
แต้มที่ 3
ใส่ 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 นั่น เรียบร้อยครับ สวบ นั่น แตกบ่ มา ลุ้นกันบ่ดิ นะครับ มันตุ่มตีนใส่กันนะพี่น้องเด้อ โอ้ ลมครับ โอ้ มันหนีหมด อาด เอาบ่ได้ดอก เดี๋ยวมาคอยว่า
ตีนไว้ดิ
ตีนเอาเนี่ย ตาย คือบัดเนี่ยครับ เบิ่งเด้อบัดเนี่ย เหยียบตีนก่อน หาปลาค่อก่อน
อู้ออกวะ
ฮะ
ปลาค่อตัวใหญ่นึงอะ
บ่ทันดิ
บ่ทัน
มันลมโพด มันยังนอก
อืม
นี่ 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 นี่
ไหน
จุดตีนคอยเนี่ย
นี่ตีนดิ
เออ ตีน
เดี๋ยวเด้อ
เห็นปะ ไปปะ เห็นปะ นี่ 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 ฟังนี่
โอ้ย
ฟังเนี่ย
ฟังไหน
นั่นนี่ เห็นปะ ไปปะ ไม่เห็น ครับ ตะบุญหมานแล้วครับ ตะบุญหมานแล้วพุ่นน่ะ อ๊าด เบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ตาม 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 ตามอยู่ โอ้ พุ่น พุ่น
<laughs> เก็บมือเนาะ
สวาบ นาน
เต็มสระเลยวะ
<laughs> แตกสระเลยบัดนี้ ไป
บานดีจังเลยวะ
ดูกันครับ เหยียบตีก่อน ออกกูเด้อ
เดี๋ยวไปเอามือหันละ
เออ เจ้าออกมานะ ได้ไล่ไป ครับ มาเหยียบตีนเหมือนกันครับเนี่ย
ตีนก็ โอ้ย ปลาออกแล้ว เร็วๆ มาไวๆ
เอามาที่ตรงขึ้นมาที่
นู่นคนของอะไรนะ คนอยู่ข้างล่างนี่ นี่ นี่ สูตรทอปุ๋ยเนี่ย
ทอปุ๋ยแล้วใครจะลงไปเอาแล้วขึ้นลงไม่ได้ ขึ้นไม่ได้
เนี่ยมาลงฝั่งเนี่ย
มาทางนี้ ตีนกดตีนก่อน
เนี่ยลงฝั่งนี้ คุณครับ
โอ้ย ลมเก่าเว้ย
ลงไม่ได้
เดี๋ยวป้าเดี๋ยว
ทันนะ
โอ้ย
ก็นู่นนั่นแหละ
เดี๋ยวให้นุกไป นุกขึ้นแล้ว
ได้
เอ๊ะ
อยู่แล้ว อยู่แล้ว
อยู่ยัง
อยู่
อ้าว อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ อยู่
กลางแหอยู่
ตรงนั้นแหละ
แต่ว่าสิเป็นปลายังไงนะ โอ้ ตำขาเกือบหักเว้ย
ไปแล้ว ปลาค่อป่ะ
มาสิเป็น อาจจะเป็นปลานิลนะ ปลาค่อคือสิ เฮ้ย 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 ไหน อยู่นอกแหดิ
อยู่นอกแห ย่างลงมานี่
ว้าย
มาลุ้นกันครับ สิคือบ่คือ ใส่ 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เอาแล้ว นั่น เอาแล้ว
ใส่ใหญ่ๆ ครับ ใส่ใหญ่ๆ เลยครับ
เป็นไงออกครับ
นั่นครับ อีกแล้วตัวนึงครับ เพิ่มผล ผลงาน ผลงาน โอ้ ของแท้ ของแท้ สวบนานหลุดโอ้ย
กระโดดเลย โอ้ ปลา
หลุดซ้ำ
ปลายังปะ
เฮ้ยปานิน
โดดตำปากคนนึงโอ้
เงืดไหล
เงืดไหล
ขึ้นออกหอดด่างหอดเหวเว้ย
โอ้ โดดใส่ปากคนเลยเว้ย
โดดตำปากเลยวะ มาลุ้นกันบัดนี้เหยียบตีก่อนนะครับ
รุ่นปลาคอไง
เดี๋ยวมาคอยได้บัดนี้ คอหลุดสองเที่ยวแล้ว มันตีนเดียวด้วย นี่มาดูตีนก่อนเลย
ไปยัง
จัก
ไงบ่
อยู่ตีนอยู่ตีน
ไปแล้ว
ฮะ สวบ บัดนี้ ปาดปั๊บก็ได้ปั๊บเลย มันนั่นเหยียบตีนอยู่
มันเหยียบตีนเลยแล่นต่ำหมดเลย
ใส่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 อวยมาอวยมา นาน
มันกดตีนเลย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ใหญ่ครับ
นี่นี่มาเอานะ
เมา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  โอ้บักนี่ใหญ่ครับว่าบ่แม่นกระดานเว้ย
เฮ้ย
นี่เหยียบไว้อยู่นี่
นี่นี่
นี่เหยียบไว้อยู่นี่
เอาลุงครับตัวนี้
เห็นบ่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เห็นบ่ว่าแม่นกระดาน
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้
โอ้ เห็นว่าเป็นไงเป็นไงวะเนี่ย พุ่นพุ่นโอ้ เอฟเอฟอ่ะ
โอ้
มาดเบิ่งพี่น้องเอ้ยบุดาอากะ
เบิ่งเอา
ใส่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 
เบิ่งเอาเบิ่งเอาบัดนี้
นี่ครับอีกตัวหนึ่ง
เอ้าตัวนึงเนี่ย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 ย่อมย่อม
มาอีกครับมาอีกแล้วตัวหนึ่งครับไงเลยครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ตัวนี้ลูก
พูนครับพี่น้อง
เกือบเกือบเกือบ
เฮ้ยเกือบตกน้ำแล้ว
เบ็ดด้วย
เอาไปหนึ่งสองไปสวบนานไปลุ้นกันวันนี้ครับยำตีนแหมกันนะโอ้ยอุ้ยปังปะ
อยู่ในแหนอกแห
นี่แหนี่แหนี่แห
มันดันขึ้นมาเลยเด้อ
เออมันดันขึ้นมา ปัก
ฮะบักใหญ่เลยบ่ไปได้แต้มอีกแล้ว
เออต่ำมือครับเลือดออกบ่
นี่มันมือผมอ่ะ
เอามาลุ้นกันว่าไปครับบัดนี้คุณครับคุณพูนพูนปักไงเลย
ว่ามันกระดานเว้ย
นี่มาตีนนุ่นตีนคอยเนี่ย ปักหางเอ้ย มุดตัวนี้นะครับ ลุ้นกันครับตัวนี้
เดี๋ยว
มุดอีกทีนึงครับ ลุ้นกัน ลุ้นกัน ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ลุ้นครับ โอ้โห เต็มเต็มครับ หัวมัน บูน เต็มจอเลยครับ พี่น้องเอ้ย พูดอ่ะ นี่พี่น้องเบิ่ง โชว์ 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 บูน โอ้ย เต็มจอครับ หนึ่ง สอง จวด นั่น นั่น เป็นไงเบิ่ง เบิ่ง พูน
เจ็บขนาด
สำคัญอีหลีเลย
โอ้ย
โทรไปแล้ว เขาไปขายกันหมดแล้ว เขาทำหมู เขาไม่เอากัน หมูหมูลาบ
เขาทำหมูกัน
นี่ครับ สรุปผลงาน เดี๋ยวบอกง่ายๆเลยครับเนี่ย
มาทำไมไม่ปล่อยมันไว้ก่อนล่ะ
อ๋อ นี่ไม่ใช่เลย
ตัวเมียนะ ไอ้ตัวเนี้ย ปลาหมอ
งาบตัวใหญ่มากครับ เฮ้ย ปลาค่อบ่ได้เลยบัดนี้ นี่ครับ
เดี๋ยว
ทอดบ่ได้เลย สรุปผลงานได้ประมาณ 10 กว่าตัวครับ ถึง 10 บ่
10 อยู่แล้ว 10 กว่าตัวก็ 10 กว่าโลแล้วปลา
ตัวละ
ตัวละโล
ซ้าย ยกโซ่
ตัวละโล 4 โล 3
เออ ตัวละโลกว่า โลกว่าทั้งนั้นนะปลา
เอา ยก ยก ยก
ตัวละโลกว่าทั้งนั้นเลยปลาเนี่ย นี่ นี่
โอ้ เอา
โลกว่า
เข้ากันเด้อ เบิ่งครับคุณ สรุปผลงานครับ ตัวนี้ครับมื้อนี้ น้องเอ้ย นี่ มาแล้วครับ นี่ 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 แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องห่อข้าวใหญ่ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ